สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาเฮ็ดไข่ลูกเขยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ไปเฮ็ดนำกันเลยพี่น้อง แอนได้ไข่เป็ดมา 30 หน่วยจ้ะพี่น้อง พี่คนไทยในสโลวีเนียนี่แหละจ้ะ เพิ่นเลี้ยงแหมจ้ะ ถ้าจะถามว่าหาซื้อตามท้องตลาดตามห้างมีบ่ บ่มีพี่น้อง หากินยากเติบอยู่จ้า เพราะว่ามันบ่เป็นที่นิยมสำหรับฝรั่งเนาะจ้าเนาะ กะจะปีหนึ่งก็อาจสิได้กินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาก็จะออกไข่ช่วงนี้แหมจ้า กะเดี๋ยวสิพาลงไปขุดเอาผักชีก่อนพี่น้องเนี่ย ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะบ่อึดผักกินกว่านี้ดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่ผักชีนี่ล่ะจ้า ที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ มีผักอยู่ติดบ้านจั่งซี้มันก็จะสะดวกสบายพี่น้อง เอามาล้างทำความสะอาด แอนก็จะไปต้มน้ำให้เดือดๆ แล้วก็เอาใส่เกลือลงไปนำเด้อ 1 ช้อนชาพี่น้อง หลังจากนั้นก็แอนก็จะต้มไข่ จับเวลาต้มไข่ 6 นาที ให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้อง เฮายังจับเวลาต้มไข่ 6 นาที ถ้าเฮาได้อยากได้ไข่มะตูมเนาะ ก็ต้มประมาณ 6 นาที จากนั้นเฮาก็เอาไม้เนี่ยกวนๆ เข้าไปจักหน่อย เคี่ยๆ เข้าไปเพื่อที่จะให้ไข่แดงอะ เขาอยู่ตรงกลางจ้า หลังจากนั้นแอนก็สิเตรียมมาหั่นมีดเบิ่ง แนวอันลับมีดพี่น้อง ฝนมีดต่างประเทศเป็นจั่งซี้ล่ะ เตรียมไว้จะหั่นไข่พี่น้อง ไข่ได้ที่ 6 นาทีแล้ว แอนก็จะเปิดใส่น้ำเย็นพี่น้อง เย็นแช่เขาไว้ก่อนจักคราว เขายังสิได้ปอกออกง่ายจ้ะ จากนั้นแอนก็จะมาหั่นหัวหอมพี่น้อง หอมหัวแดงพี่น้องนี่ล่ะ ตอนแรกว่าสิใส่สองหัว โอ้ย ผ่าออกแล้วแบบ ได้บักหลายตัวนี่ว่าซั่น ก็เป็นหอมแขกนี่แหละจ้า ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หั่นไป หั่นบางกว่านี้ ผู้ใดหั่นบางกว่านี้ได้ก็หั่นบางกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ยามเฮาทอดออกมาเขาสิได้เหลืองทั่วกันสม่ำเสมอจ้า ทอดหอมอันนี้แล้วก็สิไปหั่นผักชีไว้จ้า หั่นผักชีหอมๆ นี่ล่ะพี่น้อง หอมกุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้ก็อาหารไทยก็ผักชีนี่ล่ะจ้า เคาะอันนี้ก่อนพี่น้อง ปอกเปลือกออกก่อนจ้า เปลือกหนาๆ พี่น้อง ไข่เป็ด ปอกผักไว้ก่อนพี่น้อง หลังจากนั้นแอนก็สิมาเตรียมน้ำตาลปี๊บนี่ล่ะจ้า นี่แหละน้ำตาลปี๊บ รุ่นแบบว่ารุ่นสับเอาพี่น้อง เพราะว่าบ่สับก็ได้ แต่มันสิละลายยากพี่น้อง ก็มาซอยสับจักหน่อย สับให้เขาแบบว่าเขาสิไปละลายยามเฮาไปเคี่ยวเฮ็ดเป็นน้ำอันซอสราดไข่แหมพี่น้อง แล้วก็เอาไข่นี่ ยามทอดจั่งซี้พี่น้อง เอาไข่ซับไอ้กระดาษนำจักหน่อยเด้อ ให้เขาแห้งๆ ยามทอดเขาจั่งสิบ่น้ำมันกระเด็นหลาย วิธีการเช็คน้ำมันของแอนก็คือเอาตะเกียบลงไปจุ่มแหละจ้า ถ้าขึ้นฟองขึ้นมาก็ถือว่าฮ้อนแล้ว แล้วก็เอาลงไปทอดพี่น้อง ทอดไข่จนให้เหลืองพู้นล่ะจ้า ทั่วถึง ตะหลิวคนไปคนมาพี่น้อง คนจนกว่าแบบคิดว่าเฮาสิทั่ว มันสิทั่วล่ะ แต่ว่าก็ทอดไปทอดมาก็แปลก เขาคือบ่ทั่ว แอนก็ทอดไปจนกว่าแบบรู้สึกว่าอันไข่เนี่ยจะแตกแล้วพี่น้อง ก็เลยตักขึ้นเลยจ้า ปกติมันก็ต้องทั่ว ก็เลยบ่แน่ใจว่าขึ้นกับอากาศหรือไข่หรือเป็นจั่งใดก็บ่แน่ใจ เพราะว่าไข่มันจะเริ่มแตกแล้วแหมพี่น้อง แอนก็จะเทน้ำมันออก แอนก็จะมาเจียวหอม ให้หอมๆเหลืองๆพี่น้อง เจียวไปจนหอมพู้นล่ะจ้า จนเหลืองๆพู้นล่ะ แล้วก็จะเอาตักพักไว้ก่อนพี่น้อง ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ทอดบักพริกพี่น้อง ทอดบักพริกแห้ง ทอดไปจนแบบว่าออกเปลี่ยนสีจักหน่อยพู้นล่ะ เฮาก็พอละพี่น้อง ก็พักใส่ทิชชู่ไว้ให้ซับน้ำมันไปในโตพี่น้อง หลังจากนั้นแอนก็จะมาเฮ็ดซอสพี่น้อง เอาน้ำลงไป 1 ช้อนโต๊ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บนั่นล่ะ ที่ทุบๆไว้นั่นล่ะ สูตรนี้ก็บ่ตายโตเด้อพี่น้องเด้อ เฮากะเอา แรกๆก็เอาลงไปจักหน่อยก่อนพี่น้อง น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่ 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ เอาคนๆลงไป แอนส่วนหนึ่ง ไอ้หอมเจียวแอนก็จะเอาลงไป แล้วก็ผักชีแอนก็สิลงไปเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจนได้น้ำเหนียวขึ้นจักหน่อย ข้นขึ้นจักหน่อยพู้นล่ะพี่น้อง ซิมเอาพี่น้อง แล้วก็สิมาผ่าไข่พี่น้อง เบิ่ง สิมาพามาเบิ่งไข่ยางบักตูมนี่พี่น้อง ไข่ลูกเขยยางบักตูมจั่งซี้จั่งกำลังแซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บจ้ะ หั่นยากจักหน่อย ขนาดฝนมีดละเด้เนี่ย <laughs> เป็นตาแซ่บพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ วิธีแอนน่ะ เนี่ย มาเรียงมาจัดพี่น้อง แอนก็จะเป็นคนแบบบ่รู้อะพี่น้อง ก็วางๆลงไปแล้วก็ราดแล้วก็แล้ว แต่ว่าเจ้าของบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้อง เป็นคนมักจัดจานแหมพี่น้อง จัดจานอยากจัดให้มันสวยๆงามๆจั่งซี้แหมจ้า บ่รู้เป็นติดเป็นนิสัยจั่งซี้พี่น้อง บ่งามจั่งซี้ก็บ่ฮู้นะจ้าเนาะ ส่วนโตมักจัดจานให้งามๆพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำซอสบักขามนั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะมาราด จิ้มราดลงไป มักน้อยมักหลายราด แล้วก็เอากระเทียม บ่แม่นกระเทียม โอ้ยเนาะ อันหอมหัวแดงเจียวเนี่ยจ้า เอาวางไว้ แต่ละชิ้นก็ว่ากันไป แล้วก็ผักชีโรย แล้วก็บักพริก ถามว่าบักพริกกินบ่ บ่ ข้อยตบแต่งซื่อๆ เพื่อความสวยงาม ข้อยบ่ได้กินเผ็ดจั่งซี้นะ งามบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งน่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ สิพามากินล่ะพี่น้อง อาการไข้ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นดอกจ้า ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวอยู่ผู้เดียว แฟนก็ไปเฮ็ดงานอยู่อำเภออีกอำเภอหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ลูกๆ ช่วงนี้ก็ไปโรงเรียนจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากินข้าวเที่ยงของแอน แอนก็ที่ประจำวันก็กินข้าวเที่ยงคนเดียวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสน่ะพี่น้อง เพราะว่าหลักๆ บ้านแอนก็บ่ได้แบบว่าต้องกินข้าวนะพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรกันขนาดนั้นพี่น้อง ผู้ใดหิวยามใดก็กินยามนั้นน่ะพี่น้อง แต่มันก็สิมีจักอาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่งสองมื้อที่แบบว่าอย่างเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ ต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจั่งซี้จ้ะ ก็มีจ้ะ เพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่ของเจ้าของ เวียกงานการสร้างของเจ้าของจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้แบบตายตัวเป๊ะๆ พี่น้องว่าต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเสมอไปจั่งซี้แหมจ้ะ ข้างนอกก็ลมแฮงแฮงพี่น้อง โอ้ย เป็นอะไรที่ย้านที่สุดเลยพี่น้อง ลมนี่ล่ะ ตีตามายามใดคันยิบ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  ยามออกข้างนอกจั่งซี้ก็คันนำหน้านำผิวหนังไปจั่งซั้นเด้พี่น้อง มันเป็นไปทั่วไปทีปเด้ ปกติบ่เคยเป็นจั่งซี้ดอกจ้า บักพริกนี่ถามว่าเอาจริงๆ กินบ่ ก็บ่พี่น้อง เพราะว่าแอนเป็นคนกินเผ็ดบ่สู้จ้า เป็นคนบ่ค่อยมักเผ็ด แต่ก็เป็นบางอย่างที่กินเผ็ดได้จั่งซี้ จะให้ข้อยมากัดบักพริกจั่งซี้ ข้อยกัดบ่ได้ดอกเด้อ ข้อยเผ็ด นี่ล่ะพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู มื้อนี้ก็คือไข่ลูกเขย ไข่เป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยางมะตูมแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาไว้ให้แฟนกินนำอยู่ว่าเพิ่นสิกินบ่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า